สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการเจาะหินใส่อาวุธบาลูน่ากันนะครับ ก็วันก่อนนี้ทำคลิปแรกอาวุธ155 มานะครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาทำเจาะใส่หินให้ดูนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากเนาะ เตรียมอาวุธ 155 135 มานะครับ ที่เป็นของบาลูน่า แล้วก็มีหิน มันจะมีอยู่ 4 ประเภทนะครับ ก็มีหินก๊อต หิน อันนี้ที่ผมจะมาใช้ก็จะเป็นหินเนี่ยเบิร์ก น่าจะมาจากเบอร์เซิร์กมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็อันนี้จะเป็นดูด HP ฟื้นฟู HP นะครับ 100% แล้วก็จะมีหิน FP กับหิน MP อีกมั้งนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดมีอยู่ 4 อัน แต่หลักๆที่ใช้ผมก็จะ มีอยู่ 2 อันที่ผมใช้นะครับ ก็อย่าง ดาบอันหลักก็ใส่หิน ก๊อตไปนะครับ มีโอกาสตีศัตรูทีเดียวตายนะครับ แล้วก็อันรองอันนี้จะเป็นใส่หินดูดเลือด HP 100% นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาทำกันเลยดีกว่าไม่ยาก ก่อนอื่นเลยก็เตรียมอย่างที่บอกนะครับ อาวุธแล้วก็หิน แล้วก็ ตัวหุ่นอัปเกรดบาลูน่านะครับ ก็กดเปิดหุ่นเลยครับ เปิดหุ่นเสร็จก็กดคลิกคุยที่หุ่น นะครับ แล้วก็ไปที่ Socket Ancient Rune นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ใส่อาวุธลงไปนะครับ แล้วก็ใส่หินลงไปนะครับ โอกาสติดกับไม่ติดก็มีนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะว่าจะติดหรือเปล่า ไม่ได้ 100% นะครับ ช่องที่ 3 กับช่องที่ 4 ก็จะเป็นออปชันเสริมนะครับ อันนี้ก็คือป้องกันหินแตก นะครับ ใบป้องกันหินแตก ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเจาะติดนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ผมเตรียมมา 7 อันอะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าครับ ไม่ติดนะอันแรก ไม่รู้จะได้ไหมนะ 7 อันนะ จ้า ไม่ติดเลยครับ เรียบร้อย ติดแล้วนะครับ นี่ครับ รี HP ได้ 100% ในอัตราที่กำหนดนะครับ ก็คือมัน ถ้าเกิดมันติด ถ้าเอฟเฟกต์มันติดก็จะดูดเลือดกลับมาเต็ม 100% เลยนะครับ ถ้าเราตีมอนอยู่แล้วแบบเลือดลดไปครึ่งหลอด ตีเสร็จติดเอฟเฟกต์เลือดก็จะกลับมาเต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแถมให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ตีบวกด้วยแล้วกันนะครับ ตีบวกอัปเกรดนะครับ มันจะมีอัปเกรดธาตุที่ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหาก่อน อัปเกรดไหนวะ นี่ครับ อัปเกรดปลอดภัย เอ้ย นี่มันเจาะ ไม่ใช่ อัปเกรดธาตุอยู่ไหนอ่ะ นี่อัปเกรดธาตุ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ช่องไหน เฮ้ย อ๋อ มันบวกได้เลยนะครับ บวก1ถึง2นะครับ กดตีบวกได้เลยนะ1กับ2นะครับ ไม่มีแตกนะ โอเค ติดเรียบร้อยธาตุบวก2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดอันนี้ด้วย อัปเกรดอาวุธนะครับ อัปเกรดอาวุธนะครับ เดี๋ยวนะ บรูน่าอัปเกรดอันนี้ โอเค อาวุธบวก2ธาตุบวก2นะครับ ตีบวกได้เลย ไม่ต้องใช้ใบกันแตกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ มา เจาะใส่หินให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ